SUV คุณภาพสวยใสลงตัวตัว minor change ท็อปสุดกับ Honda CRV สองจุดสี่ EL ขับ สี่ ปี สองพันสิบสาม วิ่งมา หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลครับ สีเทาสวยๆเลยนะครับผม ประวัติดีนะมากๆ และทะเบียนสวยมากๆ ให้ไปด้วยเพื่อนๆ คันนี้สุดประหยัดอย่างไร เป็นเครื่องยนต์เบนซิน แอล พี จี เพื่อนๆนะฮะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาคนที่ชอบ เอาคนที่มองหา เอาคนที่ใช่ครับ แต่สภาพรถโดยรวมเนี่ย ขับขี่ปลอดภัย คุณภาพ เก้าสิบห้า บวกบวกๆเลย แม็กสวยมาก สีลงตัว ภายในสวยกริบเลยนะเพื่อนๆ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อเช้านี้ ใครสนใจกับรถงบประมาณ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องต่อรองอีกแล้วนะครับ เพราะเราไม่บวก แวต ไม่มีค่าใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีค่าดำเนินการหรืออย่างไร บัตรประชาชนใบเดียวซื้อสดขับรถกลับบ้านเลย ส่วนจัดไฟแนนซ์นะครับ เรามีทีมงานมีไฟแนนซ์ให้มากมายที่คอย support ทุกท่านนะครับ ใครไม่มีตังค์นะครับมาพูดคุยกัน เอาเครดิตมาคุยกัน ถ้าได้นะครับจัดไปเลยครับ ฟรีดาวน์กันไปเลยครับคันนี้ สวยๆ ลงตัวครับ รีบด่วน จองผ่านร้านเท่านั้น สามพัน บาท ใครอยู่ไกลจองก่อนแนะนำแบบนี้ครับ เอาคิวแรกไว้ก่อนนะครับ อย่ารอช้ากับรถดีๆ แบบนี้นะครับ สุดประหยัดนะครับ ไม่ต้องคิดมาก ราคาแบบนี้ไม่มีแล้ว ในตลาดขายกันอยู่ สี่ ปลายนะครับสำหรับตัวท็อป EL นะครับ แต่ตัวนี้เป็น LPG เลยปรับราคาให้เหมาะสม ใครลองพิจารณาดูครับ เปรียบเทียบดูครับ เอาที่ชอบเอาที่ใช่ครับ ที่นี่สวยตรงปกอยู่แล้ว โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ได้รับรถแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ